สวัสดีครับมุกกี้ แพทริกบอกว่าคนถามถึงตลาด หุ้น ตลาดหุ้นของประเทศไทย อยากจะถามมุกกี้ว่า คุณเข้าใจหรือเปล่าว่าในสองสามปีที่ผ่านมาที่ตลาดหุ้นไทยมันขึ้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 นอย่างเยอะ เหตุผลคืออะไร เหตุผลใหญ่ที่สุดก็ น่าจะเป็นเพราะว่านักลงทุนจากต่างประเทศจำนวนเยอะ เข้ามาในตลาดไทย ส่งทุนที่ประเทศไทยที่เข้ามาในตลาดหุ้นไทย ช่วยให้ราคาของหุ้นไทยขึ้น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  แล้ว ตอนนี้ทั่วโลกก็มีแนวโน้มว่าหุ้นของชาวต่างประเทศกำลังหนีจากตลาดของประเทศที่ กำลังพัฒนาอยู่ เช่นประเทศไทย ก็เลยนี่ส่งผลกระทบให้กับตลาดหุ้นของประเทศไทยทำให้ราคาของหุ้น กำลังตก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  แล้วไม่รู้ว่าแนวโน้มนี้จะอยู่อีกนานแค่ไหน ก็เลยตอบตรงๆไม่ได้คำมุกี้ต้องการความเชื่อเลื่อนในการคิดออก แต่มันค่อนข้างยาก ที่จะตอบ อะไรตรงๆ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ศึกษา ตลาดหุ้นของประเทศไทย แต่ผมเห็นแนวโน้มนี้ทั่วโลกที่ ในสมัยนี้ ทุนกำลังจะไปถึงต่างประเทศ โดยเฉพาะไปถึงอเมริกา ก็เลย เหรียญของอเมริกาในสมัยนี้กำลังจะแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็น่าจะเป็นแนวโน้มใหม่ที่จะอยู่อีกหลายปี เพราะเศรษฐกิจที่อเมริกาตอนนี้ก็ น่าจะผ่านจุดต่ำสุด แล้วก็มันเศรษฐกิจกำลังจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ไม่รู้ถ้านี่จะช่วยให้คุณคิดออก แต่ ไม่มีอะไรนอกจากนี้ที่ช่วยได้ในวันนี้ถ้าคิดอะไรอีกออกก็จะติดต่อคนใหม่นะครับ
โอเค